แข่งเติมน้ำให้เต็มขวดรอบสองครับผมมีคนขอแก้มือ
มา
เอาเลยไหม
เอาเลย
ใครโดนใครแพ้โดนอะไรเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เออมา
หนึ่ง
น้ำมันเชียร์ใคร
สอง
เชเมเล่
เอา เอา เหมือนเดิมครับเราเอาน้ำเยอะๆทุกคนโอ้โหน้องเนยไม่ฉลาดหรอก โดนน้องเนยอะ น้ำมันเชียร์ใครน้ำมันเชียร์ใคร
เฮีย
มาเลย
เมเล่
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ตกลงเชียร์ใคร
เชียเมเล่เชียป๊าป๊า
น้องบอล โอ๊ยมันก็ได้เยอะจังเลยอ่ะ
หมดแล้ว
หกหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
หกหมดแล้ว
แม็กเกอร์ขี้โกงอ่ะ แม็กเกอร์ แม็กเกอร์ขี้โกง
ที่โกงอะไร ระวัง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 มานี่มานี่มานี่
แม็กเกอร์ขี้โกง
โกงอะไร ป๊าป๊าป๊าเล่นเกมอยู่กับน้องมาเล่นกันไหมล่ะ อ่ะน้องมาไปเล่นกับป้าสิไปไปชุบน้ำไปชุบน้ำป้าสิไป ต่อให้ต่อให้ ต่อให้ครับ ได้ยัง เอาได้แล้วโอ้โหเร็วเร็วเร็ว เอาบีบบีบบีบเร่งเร่งเออไป เร็ว เร็ววิ่งวิ่ง ต่อให้อ่ะครับ เร็วเร็วดอกเร็ว เร็วดอกว่าเร็ว บีบบีบบีบ บีบ โอเค เอาหัวเป้ามั้ง
เหนื่อยอ่ะ เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อย
มาอย่าเล่นมาอย่าเล่น
แฮมเบอร์เกอร์ไม่ชอบนะครับ อันต่อมาเกมเกมชอบนะที่อยู่ต้นๆเลยนะ ที่ว่านะ แต่อันที่แปดก็คือ อ่านหนังสือ ตามนี้เลยครับผมแล้วของเพื่อนๆล่ะชอบอันไหนมากที่สุด
เฮ้ย ขี้โกงว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าอย่าอย่าทำของพ่อแม่ทำของ
ลงมาเปล่าเร็วไปช่วยมาเร็ว เฮ้ยไม่เร็วว่ะ เฮ้ยไม่เร็วว่ะ ขอกระดิ่งเลยลูกขอกระดิ่งเดี๋ยวขอกระดิ่ง ใครใครจะได้ขอกระดิ่งเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องม่อนเตรียมตัวเลย
เหนื่อย
กดให้ป๊าป๊าเลยเดี๋ยว ป๊าป๊าชนะชัวร์ชัวร์ นี่ขนาดต่อให้นะเนี่ย ใช่ไหม ใครว่าชนะครับผมกดหนึ่งมาได้เลย ใครว่าพี่เมฆชนะกดหนึ่งมา ใครว่าน้องเลชนะกดสองมาครับ ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
เหนื่อย เหนื่อยอ่ะ
กดหนึ่งยังทุกคน ใครว่าพี่เมฆชนะกดหนึ่งมาครับผม ใครว่าตัวเล็กชนะกดสองมาน้องม่อนว่าใครชนะครับ น้องม่อนว่าใครชนะครับพ่อแม็กกับแม่เล
พ่อแม่กับแม่เล่พ่อแม่กับป้าป้า
ใครชนะ
ป้าป้าแม่เล่
เอาคนเดียวคนเดียวใครชนะ เอาคนเดียวใครชนะครับ
แม่เล่อยู่ในบ้านแม็กกี้
เอาแล้วใครชนะ โอ้ย กดหนึ่งมายัง ใครชนะน้องมัน เย้ กดดิ่งเร็วกดกระดิ่งเร็ว กดกระดิ่งเร็ว
เหนื่อย
เหนื่อยจริง เจ๊หัวไม่ได้น้องคน
เต้
บทผู้แพ้ก็ต้องโดนลงโทษครับผมจัดเลยไหมน้องม่อนจัดเลยไหม
จัดเลย
จัดเลย <laughs>
เปียกอีกแล้ว
เอ้าน้องม่อนเปียกด้วย